ทดมวนไม่มีเกันนีลกวอามันจะก่าเห็ดค่ะพ่อเจ้ก้อนไ่เล็ยกกั่นเลยเผ่อๆเลยเผื่อๆวันนี้เขาให้เล็กกันไว้หัวนี่อเพเล็กกันไหมเขา่าที่ไหนทีเล็กกันไหมเขามามันบอกตัวเห็ดตสั้งพันมันก็บอกเล็กกนั่ะมันทีนีไปเสียีวนี้มันทีไปเสียต้องเรีกกันไว้กูจอเขาบอกวิธีโตธรรมดาเลย เพราะว่างเนี้มันก็อจากหลายตรงนั้ยเพราะว่ามันปีปีไม่ลุกเทียมันเอาเยากตัวเล็กอืมันก็เลยโอ้มงนี้ก็เลยว่ะเฮ็ยเล็กกันแล้วก็น่าก็ช่หเล็กกันแล้วก็น่าเรื่องบงสิ่เล็้เล็กกันมันช่หลายตัวที่จริงมันก็ช่วย้อจุดแหงนะเออช่อตามจุดมื่วอะก็ตามนิ้วอาเล็กกันเท่นั้นเันวานนี่แล้ว่างเนี่มันจะเพิ่มท่บางอย่างล่างบนนัล่างบนพอม แต่ว่าหลักนี่หลัประกันบ๊อพิษหลักมันที่ว่าหลักเล็กบ๊อพิษจะแก็ไม่มาด้วยกันสามขั้นคอนี่แหละแต่ว่าอยู่กรอบคู่ถือว่าเท่านั้นจะเป็นเบื่องของประเทศเรียกกันในหลับประกันว่าเจ้เวลาเส้นนเช่นกันเลยออกอีดีเล็กเล็กหลักเล็กหน่อยคนที่เลักเล็กไปหน่อยหน่อยคนที่เลักเล็กก็เล็กไม่มาด้วยกัน เดี๋ยวมานี่กันน่อยควรเพีดแล้วประเทศใช้ว่าน้เหยดเปผู้เดียวเนี่เรียกไม่มาด้กันกับหลักเล็กกาควรสามารถหลักเล็กเปนคือเฮาอีีพ่ออืมนันเฮาจยังไงมันมีแค่นี้คือ่ปจังได๋มนนี่ฮะมนนี่จังได๋ฟันฟันดียังบ่พ่ออเลี้ยงันนี่มันก็ันไป ก็ลงเรื่องตัวเนี่ยฮ่าฮ่นี่าฮ่า้่าฮ่าฮ่นโอ้ยฝนตกไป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 มาลงหนากลงง่าไนมาขึ้นขวกขึ้นป้าตัว่ตัวเนีอืตกฝนลงก้นก่อนเดี๋ได้ยินเสียงอี่พอกรลไกออกว่าเซน่าได้ยินแต่เสียงกะเอาดอกว่านวโอ้ยกลืกลว่าหนนก็มาามือค่ะมาหอดใช่ยังกแล้วจอกกแล้วชิ้นสมาวันนี นันไม่เปืป้อดเป็นอย่างเดมากเลยมาหลายมัวหันี่เป็นชิปเป็นเช่า,า,าเลย,ยนะยังไม่ได้ใช่นะเออเครงสระบุรีลบลบุรีน,กกน,นู่มัมนควายนี่ก็เจ้ากไดไร้็เจ้ามม่ออกกบบัานี่ที่รถม้าเดือๆเหนไหมม่ก็เจ้าผู้ทุ่มมาถามนี่มาจากมาจากเบืองบ้านเนี่ยเสียวต่างมาเสีย่าน้ำมันไหลมาถึงมาอาเจาเแถวที่ทางที่ถัดจ้า เจ้าเล่าไม่ไเล่าเบิก์เจ้าก็ไม่แค่คนเล่าขานก็มาแต่คนเล่าขานมันน้อมมืก็าม่ได้จ้าคนเาานย้อนยังคีรถเมาดื้อๆนี่ีเขาตัวมันยังไก่เนาะมันไก่ทำไมยังใช่เขามันไก่เจ้ายังอยู่ไก่ด้วยามาเป็นพันสองพันกมา ย <S. gray> ี่มาถามเนี่ยใจกล้าครับครับมิได้โทรมาถามถามพ่อน่ะโทรมาหลายหลายบ้านพตาเยี่ใสกับน้องบัวบานพุ่นกับมาท่าเน่ยคนเจ้นี่คนหน้าไ่ยังมูกับแม่คนหน้าบริษัทจีที่ยังมูคนมาหาว่างเท่าหลวงน้องมาหลวงมาถึงฟุงเรื่องมากเลยขนาดคนหน้าบริษัทบริษัทยังกี่ที่พวกขายยาพวกอันนี้นะพวกขายยา ้ายยังกอยิิ้วีเียวมากมีคนคนหุ่นจักทัวโคน่แหละผู้ใดขั้นังเถื่อขเเจ้ามากมถือเขเจยก็โทษถามก็เลยบอกว่าขันมา้อนน้องบัวบานแล้วนี่เฮ้ยผู้ใดบงหุ่นจักก็เรื่องดเือลงม่ตั้งก้นหลงตก้นลงทางลูกหมอนำพ้องกันนี่ยอดกันก็มานจะทางคูเวียงผู้เขียวล่องมาสามจะได้ลงปุ่นน้องบัวบาน น้องงานน้ำพ่นนี่ยังไปหอดน้องก็เอ้าเนนี่อือเอาเมื่อนี้อยู่บ้านก็สิได้มารุนเลกน้ำตัวสิเอาล่างเอาบนน้ำตัวนี่ใช่เมื่อนี้นะสิได้มารุนเลกน้ำอยู่ตัวนี้พระตาอยู่บ้านบ่เมือนนี่ต้องบอกเดี๋ยวเด้ช่วงเรกออกเนาะดินบนล่างพร้อมฝนตกเออสีออมากมาหายกับร่างใจพระต่เออช่วงเรกสีออกนะอยู่อยูเม็นบ่สีมาสตาดตบมือบ่คือเป็นสีมาสตาดตบมือพระต่า โอ้มาลูโอ้สะตับใบคุณใบชีใบสามชีใบสามพวกมันยู่แถวนี่ยแหละพวกนั่นยู่ถุกมันจอดตเบื่อะเนาะจจีอะไรก็ห้องควบเลยแหละอ่าล่างบนเนาะมวนคุกเลยอ่อตะเบิ่งเสียงมนอมือดีถุกชีว่าล่างนี่บ่ฟาดหรอกค่ะนี่เหนื่อยานะจีบทีว่าเล็กนะค่ะแต่ว่านอมาบุเีย มุนกิดก็แหละออกมาหาเลยแหั้วนเออแเยอะดเนาะแค่คูม้นนั่นเ <c oughs> องตบปลตร์ไมห่หรอกอ่ามันสิตรงมาของกรตาเลยตรงมาเลยทุ่งหัวเลยเจ็ดลายมาเยอะอืมเจ็ดซน่่น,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 นี่คูคู่เจ็ดซีนี่โอ้คู่ซีเจ็ดนี่คือมักนกกตา่ายยางไงบ่รู้ว่าเขาติดตัำไหมบ๊ยบ๊นี่ถ้านีดไปซวงมึงจะครแล้วแต่ว่าโอ้ตัวนี้คักคัก มี่อไรสำนักเล่กกระได้เนีเพื Luckily, ่นที่เอาเทและออกมานี่ยแล้วมึงคือเท่ากูเขาเชื่คือกันแม่นีจางเลยนะวันนี้ชาวจรอนมาได้คนก็มีวิชาหายกินของเพิ่นพระสงฆ์องค์พระเจ้าทุกอย่า้เข้มทชื่ในกระทางเพิ่อนเพิ่นบอกเลยประเทศไทยมันเกินเท่าผู้เดียวเอะมีขุมมองเยอมีขุมบ้านฝ่อมมนเจ้าพิจารณาแต่เราขอสำคัญเนี่ยเวลาเลขออกมาเนี่ยมันสิหมุนก็ล็กลงมาของกตาเลยที

ก็จะเงือกแห้งค่ะเอ้อมนที่ของผู้ขาน้อส่วนหนมุนใส่ของผู้ขาคักแน่แท้ดีไฟนั่นจะเขาเหียบเนาะตอนมันเรียเขาสวงชอบิีขัดได้เพิ่นต้องตดคัดอขาาานาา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 แาาได้าายาาาานาาาาายาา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 บาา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 ่าาาาเาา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 าเาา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 าเาานาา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 าหาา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 าหมาาาาก นั่งซ่อมมันงว่อมุดไปมาก็แรกไม่ดีวัมันก็ถ่าของปลาตาออกบ่จักบ่ห่อนันนี้กูก็เด็ปอกแรกลงมีอแล้วเพื่อนเนีหตุมหัอตุ่มมันแรงก็มาหตุมน้ำปลาตาเลยแล้ะสมมติถาตกมือสวดๆอยู่แล้วทำมวนน้ำปลาตากั็เลยเขามาคมาไวนอนังเงี่ยงเด็จ้ะบ่ได้มันบ่ได้เห็นปลาตามันมวน อ๋อองเงียนแมนสิหก็ย่าเล็กออกันไก็ได้ยินเหึ่ดแมนลุเลยแตเขามีวิทยุฟังเออยเยออีวิทยุฟังน่น่นมีเัรืชาร้บงอยู่มีขุ่มีอยู่ค่ะแตาฟังกีวิทยุน่ยมียหน่อยห้องวต่อพอตาต้องมาหาแฟนครับนี่บ네ัน้เห็นหน้าเห็นหลังค่ากับพ่ออยู่มุ่มวน อ๋ออย่างเงี้ยน้ลูแมาสิหรอก็ย่เล um, sure ็กออ่กันไก็ไ hmm. ด mm ้ก hmm. oh, ินเ mm ือ hmm. ถ right ึแม่นลุเลยแต่เขามีวิทยุฟังเออ่งเงี้ยออนี่วิทยุฟังะมีเันมีเครถัดบางู่ขุ่นอยู่มีอยู่แต่ว่าฟังกินวิทยุน่ะมีวิยุหน่อยห้องวต่พ่อตาต้องมาหาแฟนครับนี่บันใเห็นหน้าเห็นหลังข้ากับพออยู่ชีววาน่เาบอกวาดกครับที่มาเือ ก่ใหญ่นย่ตายนนะมันตัวนี่นม่นช่อาได้โอเคเนาะกูมาพูนกันดีโอ้ยทูไมกูสามาถึงหนึ่งทีนี่นี่แจังแฟนคลับตอนนี้แฟนคลับป้ตายได้ไหนบอก์ยังนีเอ บ่เห็นหน้าพ่อตาเห็นลังค้ากับพ่อโยดอกแอดไปไทยพ่อได้ยินเสียงแนวฉันดิคุณเฟ้ยฟนครับบ่าต้องผดานทั่วโลกคุณเด้อปะทั่วโลกทั่วโลกที่เรื่องใหญ่เมืองดังทั่วประเทศเลยเดียน่งใช่ทั้งวัดเด้กกับด่งวัดตาชุกนะข้างคนแก่ข้างคนคนนี้น่มาเลียเขาบ่าขายคนน่ะนี่แหละมันสำคัญมันสิบด่ไงข้างหลองบัวคือกันข้างหลองบัวหลองพูข้างชลาบุรีคือกัน บ่มีใกล้สระบุรีสิงห์บุรีลบบุรีเนาะค่ะเจ้าจังจักซื้อเฮาอือก็กล้าขายเราได้อีนายนี่ว่าซั่นอือมันว่าืนขายอยู่พ่เนาะอือบดนี้นคนคนหาอยได้ลบ่ว่าเฮาดิือแล้วบดนี้นําขึ้นุ๊เอาุ๊ซั่นนําขึ้นเลขอืย่นสิของมีเงินรก็ัคนทุกคนยาให้แล้วแม่ซั่นเนาะอือ ชขาูดเดียวเแม่เก้่เมื่อก็ไดาเลยวะนอกจากโตกันโตกันเราแบบหาเจีบนี่ก็บบซีเจีบนี่ตัวนี้มากแบบหลายๆก็มพตามามมักส่วนตัวซึ่งมันมัมีเก็บอยู่แล้วมีเก็บอยู่แล้วซึ่งจุดแมงมัดซึ่งจุดมันสอบซึ่งจุดมันจะออกซึ่จุดนะพ่อเนาะพราซึ่งจุดนี่ลาลกเด่นอยู่แล้วมันเด่นนี่แนะพ่อกว้างมาแล้วนีเด่นอยล้วี ພິ <łość> ່ນຫານເລກນີ້ວ່າບໍ່ມີພິ່ນຫານເດີ້ຄ່າຮອບເລກ70ໂຕ1 2 3 4 5 6 7 8 9ອືເຂົາມີພິ່ນຫານທຸກໂຕຈ້າແຕກໍມັນດປທດແປັນລິຍາວມດກ แก็มาคันขาดเจอได้ตันึงมันอกว่าบวชปล่อยนี่มันอาเรียกออกตัหนึงเมื่อกว่าบวกเราพูดหันไปเลยค่ะแล้วมันถือออกของกัวมันมวกหันไปบวชกันค่ะก็เรียกคิดตัวนี้นี่เรานี่เรียกคูอยหาตัวเรียกซีดอยู่หาตัวเรียกขีดขึ้นยังตีสหนึ่งสามหาเจ็ดเก้าเรียกคูแจกจอที่หกูงกัรมาเรีกครูก็เรียกีด ไฟม่นมีเลยครัวเลยกมันก็บวกใช้กันบวกป็นมันบ่หอดแสนหอดล้านเลยนี่คล,ลิปตัวเดียวก็สามรารถบวกผิดจำหลากหลายร้อยล้านนะเลียกคลิปตัวบวกรอบพุ่นหันให้เป็นร้อยล้านก็ได้หรือเป็นพันล้านก็ได้เอาไปทั่วประเทศคือก,กันก้นเรียกคลิปตัวขึ้นเง่นเงื่อนตัวประเทศนี้มัดประเทศมัดโลกมัดโลกนี่เลขยกคลิปตัวกันก็คืบวกรอบพุ่นหันเนี่ย ไต่เป็นมื้นเป็นเสี่ยนเป็นนันนีหละเนี่ยมาเ่นขาดไปิด้นึงมันเป็นหมดเลยแต่ว่าเรื่นี้ผูู้กคตัวเล่าเลเพื่อาว่าชุนว่มีขาดว่ามีขาอยังไร้องขาดชุนวันนีนั่นเป็นรักไร่หรว่าเงเอาเรื่อยนง้อม่มีชุนเกินจะเดียกกัรเป็นไรเลยนะนั่นคือวีหนึ่งโขลเปนวะน่งเป็นวินึงเหรอถ้ามาชุนเสเป็นชิดนี่เาชุนชัดกลี้ยง้นึงเนี่ย กมีเจูมีหนึ่งมันก็เรียกเจสูงทุกต่อูนย์งูยังสูงสูนมากเหมอใ่คัแ่ว่าพี่พลูกค้าตัวโตเลยเป็นเก็เกรงเรียกมากเลยเยเรียกเาคิดเร็วั่ไหมิดเร็วบอกว่าผู้นานชิดให้สมองจึบจุบจังเลยเรียกผู้นนี่เขาจะเรียมายังไหยังสีเมื่อเราเชือังี ได้รับใจเฉลยเียหนึ่งตกไปเขาคิดเด็กมัดเลยไม่ต้องไปหาเขียนหนังสือจ้าจะสีขักบกขมีค้นที่หอนมักฝากเป็นเป็นลูกศิ์ลูกค้าเพื่นเดนแม่น้อยพวดทำรับเหล็กนี่นี่เ่อกี่เรียนนี่เลยมันยากค่ะนึ่งเดียวในโลกเเห็นได้แบบนี้เร่อคอยในนี้ย่ชิดสุดเจ้าสุดบอกพวกพูนหานี่กันพวกเ่ยวจะมา ก็มือชาบพราท่นกินออกค่ะตอนนี้สามาเช็ดได้เรียกไม่มาด้วยกันเช็ดได้เรียกลักลักไปเช็ดได้นไปเช็ดได้ทุกห้องประเทศไทยไม่ห้องเด้ผู้เดียวเรียกไม่มาด้วยกันกาเขียนยุบออกค่ะกาเขียนวัดเรียกชิปตุลไม่มาด้วยกันคัดออกมาได้บ่มากกว่านัองร่างร่างยิ่นี่ที่สำคัญนี่ถือทุกหมวดพร้อมน้องคนเนาะก็คือพิจิตเขียวถูกทุกหมวดทุกหมวดตามเช็ดหน่อยค่ะก็พิจิตรเขียวเลยค่ะ แล้ววันนี่บอเด้วันนี้ก็บ่ผิดมึงมอกเึนมึงต้องออกถึมึงมอกเลืหลักมึงก็มาอกเลือมากเดียกันบอผิดกอง่วงบผิดห้องผิดมกบถูงวัทนล้ทั้งเรียนหผิดแฉแค่มีคบผิดตัวยังไม่ผิดยังไงาะเวาบนตัดออกหลักเลดก็ไปมาเลยต่ตัดออกเอาไปชงมเจยคะนนมันผิดห้อผิสลับคู่ถือวัทนอะ